สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำไส้กรอกหมูนะคะ ทำไส้กรอกหมูไว้ทานหลายๆวันค่ะ เก็บใส่ช่องฟรีซค่ะนี่เครื่องปรุงของเรานะคะ นี่เป็นหมูสับ อันนี้เป็นหมูที่ว่าซื้อมาเมื่อวาน อันนี้อยู่ในตู้เย็นเอาออกมา ก็เลยเป็นสีต่างกันหน่อย อันนี้น้ำตาลนะคะ พริกไทย น้ำปลา แป้งข้าวโพด แล้วก็รสดี ผงฟูค่ะ กระเทียมสับ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ ก็หมูสับค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ก็จะเอาหมูลงใส่ในเครื่องปั่นนะคะ ปั่นทีละครึ่งก่อนนะคะ กระเทียม ลงไปครึ่งหนึ่ง รสดีครึ่งหนึ่ง น้ำตาลครึ่งหนึ่ง พริกไทยครึ่งหนึ่ง น้ำปลาก็ครึ่งหนึ่งค่ะ แป้งข้าวโพด อันนี้ลองทำครั้งแรกนะคะ ดูในอินเทอร์เน็ตมานะคะ ลืม โอ้ย เราลืมเอานั่นใส่ จะมาปั่นกันค่ะ มาดูก่อนนะคะว่าได้หรือยัง น้ำแข็งเราไม่ได้ทุบนะคะ มันก็เลยละลายยากหน่อย นี่ยังไม่ได้นะคะ มันยังหนืดอยู่ เดี๋ยวเราก็ปั่นอีกค่ะ ปั่นแล้วรอบนึงเราก็เทออกไว้นะคะ นี่เราก็มาปั่นรอบสองนะคะ ดูว่าได้หรือยังค่ะ นุ่มพอหรือยัง แต่ว่าเด้งแล้วนะ ได้แล้วนะ เนี่ย ทีนี้เราก็จะไปปั้นกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งเดี๋ยวเรามาปั้นกันค่ะ